สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบกับอูนำไชกับพ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ
ครับผมมื้อนี้อ่าพอก่อมาเชียร์กับพอดีมาอั่นขึ้นมาทางเฮียนใหญ่เด้อครับผม
ครับ
ครับก็มาอัน
เบิ่งแม่ใหญ่เนาะครับ
ครับเบิ่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นล่ม
ได้ย่างครับผม
ครับ พอดีกับปูต้นตะเคียนหรือว่าปู่ธุดงค์แหล่งใหม่เด้อครับ ผมที่ก็มาเชียร์น้ำเชียร์เคยตามแนวทางปูแล้วก็บ่ได้ติดต่อกันพักหนึ่งเพราะว่า ปูเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ครับผม
ครับ
ก็เลยอยากจะนำเสนอแนวทางครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะให้อูน้ำชัยได้อครับผม
ครับผม
เป็นคนนำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม
ครับ
ครับครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขปู่อ่าธุดงค์แหล่งใหม่ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณปู่นะครับ
ครับ
ที่ให้แนวทางอูนำไชได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อูนำไชในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม
ครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม
ครับ
ถ้าปูต้องใช้คำว่ากราบนำครับขอบพระคุณปู
เหรอ
ปูครับก็มาเชียร์การนมัสการครับผม
อูนำไชกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ปูลูกชายอั่นเฮ็ดเฮ็ดคลิปนำนะปูก็เลยอยากจะมาสัมผัสปูนำ
ครับ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ครับลงแนวทางนำอูนำชัยเด้อปู
ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับตอนนี้
แล้วตอนนี้มาอยู่แถวไหนอยู่อุดรแล้วบอก
แม่นครับ
อันเก่ามาเชียร์ครับมาอยู่แล้วครับผมอยู่ดอนแล้ว
ตัวนี้ โอ้หลวงพ่อจะอยู่อุดรนี่แหละคือกันแหละอำเภอเพชรนี่แหละ
อ๋อหลวงพ่อก็บ่บ่ได้ธุดงค์ไปทางใดบ่ครับผม
บอเนี่ยเฮ็ดเอาอยู่นี่แหละแต่ปีหกสี่แหละ
ต้น
ที่ถึกอยู่นี่เพิ่นให้อยู่เลยนั่นเลขนะ
ครับ
แต่ว่ายาเนี่ยแต่เขาตั้งหาหกงวดติดๆ
โอ้เสียดายนะปู
ได้ว่าส่งไปเมืองหกสองล่างตัวเดียวเห็นบ่ซั่น
บ่ ยังว่าอยู่ปูเฟซเฟิร์ดก็บ่ค่อยได้บายครับ
นี่ เออ บ่ติดต่อ บ่ติดต่อมาเนาะก็เลย เพราะว่าสิสวดเลขวันที่สิบห้านี่อีก ถ้าอยากมาทายแม่ตะเคียนนี่มาเมืองต้นตะเคียนโลด
ครับ
สิบห้าติปู
โอ้ยวันเนี้ยวันพระนี่แหละ สวดสิบห้าสวดเศร้านี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ได้ไปปูได้
ได้แล้วค่อยสวดวันพระแล้ว มันเลขมันดังแท้มันเจอกัน
โอ้ก่อนหน้านี้วันพระที่แล้ว
เออ สวดแต่นั่นแหละ วันที่สิบเจ็ดนั่นแหละ
บัดนี้จะเข้าพรรษาอังกี่แม่นคักเนาะปู่
โอ้ยเขาเขามันซา มันแม่นบ่แม่น มันอยู่น้ำเจ้าของนี่แหละ
ครับ
บ่เฮ็ดแต่ว่ามันแต่บ่แม่นแหละบ่บำเพ็ญเออ
ครับ
เลขงวดนี้ที่เฮ็ด ที่เฮ็ดวันที่สิบเจ็ดนี่
สิบเจ็ดโอ้หลังหลังเลขออกเลย
เออเลขเลขออกแต่วันพระเนาะ
ครับ
ปานนั้นเลขปานนี้ยังเต็มก่อนเลยหาซื้อบ่ได้โอ้เลขมันมาทางใดอีก
เดี๋ยวได้ปูงวดว่าหันใดตัวใดก่อน
เออฮะ
งวดว่าหันใดตัวใดกับปูหกสองติ
หกสองล่าง บอกล่างเล่นเน้นให้บ่แม่มไปให้เมืองหันได้เห็น
โอ
แล้วเห็น้บ่หัน
ยเสียดายเฟซเอียงเงินเก่ามาเชื่อกับบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งจักเที่ยปู
มา
ครับ
แล้วแต่
ดวง
แล้วแต่ให้เก้าศูนย์สามจะเป๊ะเลยสามตัวงวดนั้นแปดห้าศูนย์ต่อเขาเด้ดอกแปดศูนย์ห้าแล้วแต่มาเขานี่อีกไอ้สามศูนย์เนี่ยมันก็เห็นมันออกเลยแต่ว่า มันต้องออกตามแล้วว่าว่าให้สามศูนย์ล่างออกสามศูนย์
อัน ปู
แต่ว่าออกศูนย์เก้า
ครับ แล้วที่ที่ที่เขานี่ต้องงวดกับกับแม่นบ่ปู
แม่นมันได้ทุกงวดแหละ
โอ้ต้องงวดก็ได้ครับ
โอ้ ครับ
แต่ว่าสิบหานี่เป็น
แต่ว่ามันมันตะลึบลับอยู่แหละผู้ที่ได้ต้องมีบุญอีหลีแหละผู้บ่ได้แม่นแม่นสิบอกว่าอยู่ปากเปียกเขาแต่บ่ซื้ออยู่นี่
โอ้
สร้างอยู่นี่แต่บ่ซื้อแต่บอกให้ซื้อข้างล่าง
ครับ
บ่แน่เนาะครับ
เห็นบ่สร้างเขาบอกอยู่นี่นี่กำลังเฮ็ดกุดอยู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกุดกำลังเก็บงานอยู่นี่
อ๋ออยู่อำเภอเพ็ญ
เออเห็นบ่สร้างเขาบอกอยู่บอกอยู่ว่าบ่ซื้อแต่งวด16แต่บ่ซื้อ
<laughs> สร้างก็ได้ ครับ
เออ216อยากได้เติมเอารถค่าสร้างวะ
ครับ
เติมหน่อยจะได้หน่อยเติมหลายจะได้หลายยังย้ำให้อีกหกสองเด้อเติมเอารถงวดนี้ยังบ่เติมอีกงวดนี้สุดท้ายแล้วเด้นี่งานแล้ว
ครับ
โอ้บ่มีบุญมันบ่ได้แล้วของจังซี่ว่าเออว่าแต่ว่าให้ย้ำพระสิให้ตอนสุดท้ายมั้ง
ครับ
งวดงวดสุดท้ายนี่แหละเรียกว่าเลขหลวงพ่อผมสวดวยานี่ ได้จังซี่เด้อ
อันสิบเจ็ดนี่บ่พอปู
เออสวดได้ข้างบนอ่ะหกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่นะครับ
เออ
บนสามตัว
วันนี้ เออเลขข้างล่างแปดสอง
แปดสองครับ
เออวันนี้มันจะมาเกี่ยวเด้หลังหลังจากสวดแล้วได้ออกมาแล้วแต่มานั่งอธิษฐานอีกเด้ฝัน ต้องฝันเกี่ยวอยู่เด้
ครับปู
แต่ฝันว่าได้ ฝันว่าได้โปรยเงินคือนั่งเครื่องบินไปโปรยเงินกระสอบหนึ่งมาให้แสดงว่าสิโชคง่ายอยู่
โอ
โปรยเงินเป็นกระสอบวันนี้
้
โอ้
ฝันแต่ฝันอยู่ในลักษณะนี้ห่วยว่ามันรับทรัพย์หั่นแหละบ่เหลือแหละแต่ว่าหันแต่งวดงวดหกสองยังบอกไม่ออกฟังอยู่
ครับ บ่เหลือ
บอกว่าได้แจกขนมเด็กน้อยแจกน้ำโคกเลี้ยงกันเป็นแถว
ครับ
แจกทานฮะนะ
แต่ว่าเลข
เลข
เลขปูเนี่ยได้ได้ตัดเนาะปูเนาะ
เออ
เลขบนเนี่ยตัดเอาศูนย์สามเพียงปูให้เก้าศูนย์สามนี่
บ่มันทั้งเทือมันจะเข้าทั้งล่างทั้งบนบ่เข้าตัวหนึ่งแต่เข้าตัวหนึ่งแต่ว่าเลขนี่ถ้าคอยมันใจแน่นนี่คอยว่าห่วยว่ามันแปดสองนี่แล้วล่ะ
อืม โอ้เน้นแปดสอง
ครับ
เน้นล่างอย่างเดียวว่าเกี่ยวได้บอกให้หกสองให้บ่เน้นละล่างอย่างเดียวเห็นบ่บ่ต้องกลับเลยบอกหั่น
ครับ
เออบ่เป็นสิบอกเป็นทางวาวนะ
ดวง
เออสายเขามา ลูกสาวโทรมาหา
โอ้ลูกสาวโทรมาแปดสองหา
ครับผม
เออ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
เออแปดสองล่างเน้นตัวเดียวเลย
ครับ
เน้นเน้นล่าง แต่ว่ามันใจล่างหลายเพราะว่าว้าย เอ้ย โทรมาย่ำหนึ่ง
อ๋อครับครับอันจังไดติด
นั่นแหละเน้นล่างแปดสอง
ครับ
หลวงพ่อฝันเมื่อวานนี่แต่เขามาขายไอ้ลอตเตอรี่
ครับผม
โอ้ย ไปเอาขายแต่แนวมันบ่มีมาให้กันวันละหกสองตัวเบิดหาวะ
ฮะ
บัตรค่างวดนี่ซื้อแปดสองแปดสองเบิดอาจารย์หาวะเอ้ามาสั่นเจ้าเอาไปขายให้ผู้อื่นเบิด
โอ้แปดสอง
แล้วผมมีอยู่ใบหนึ่งอาจารย์มาสั่นเอ้ามีใบหนึ่งแต่เอามาขายให้ข่อยวะที่ว่าผมเก็บไว้นี่เพ่ออย่างที่ผมฝันอาจารย์ว่าสั่น
อืม
ผมฝันว่าไอ้นั่น ผมฝันว่าไอ้ไฟใหม่รถผมว่าสั่นรถแต่รถเรามาขายไอ้ลอตเตอรี่ให้หลวงพ่อมันแปดสองนะ
ครับ
ครับ
รถเอาไฟใหม่มันนี่เราได้เก็บไว้ เก็บไว้ใบเดียวให้เราหนนะเราเลยมาขายให้ซะ <laughs> แปดสอง
ครับปู
บัดนี้นะอ้าวของเห็นไอ้ลอตเตอรี่เจ้าอีกเอามาใส่อีกว่าสั่นหกศูนย์สี่เนี่ยว่าสั่นมันมีมันมีคนสั่งมาสั่นเอาวะมีเบิดเลยเรา
ครับ
โอ้
โอ้เลขข่อยอยู่เจ้าให้ผู้อื่นเบิดเนาะวะ
ย อย่าเผลออย่าผ่านเด้อครับพี่น้องหกศูนย์สี่แปดสอง
อืม
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม
แต่ว่าเมื่อใดอีกนะปูวันที่
เออแต่แนวฟัง ไผเสื้อจะได้ไผบ่เสื้อมันแต่บ่ได้ของเลยมันละเอียด
สามสิบบ่ปูที่ปูจะนั่งอีก
ครับ
ฮะ
วันที่สามสิบไปเอาอีกบ่ปูหรือว่ามีอีกโค้งสุดท้ายบ่หรือว่า
ประวันพระพูดแล้วบ่ถ้าปล่อยไปแล้วถ้าปล่อยเลยแหละ
โอ้หมดแล้วเนาะ
อ๋อครับ
เออข่อยบ่กลับเด้ถ้าข่อยลงคลิปนั่นสิเลยข่อยอันนี้ที่ส่งไปให้นี่มีแต่สมาชิกผู้ที่ร่วมบุญน้ำกันเด้น่ะ
นี่เท่านี้ครับผม ครับปู
ครับ
เออต้องต้องย้ำให้ผู้ร่วมบุญเด้อันนี้ผู้บ่ร่วมปล่อยแล้วแต่ปล่อยเลย อันนั้นแต่แล้วแต่บุญปรารถนา
อ๋อเท่านั้นก็
เพราะว่าเออที่ย้ำให้แต่ผู้ที่
จะค่อยว่ากันครับผม
มีหลายเอามีแค่นั่นแหละให้
ครับปู
ครับปู่
FC ทุกคนเออรวยๆกัน
ครับ
ครับผม
ก็สิรบกวนปูสำนีเด้อกราบ
อ่า
ครับ
ขอบพระคุณปูครับ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ กราบขอบพระคุณครับปู่
ครับ ปูอยู่ดีสบายดีนะปูเนาะ
สบายดีอยู่
ครับปูครับผม
สบายดีนะ <laughs> ถือทุกงวดก็จะสบาย
เออ เสียดายปูครับ
ครับ
สบายฮอดทุกคนแหละฮอดลูกหลานคนแหละ
ครับผมแม่นอยู่ปูเอาให้
ครับ
แต่ได้มาจะบ่ได้ไปนะให้ลูกให้หลานหั่นละให้บุญแน่
ลูกได้โชคได้ลาภนำ ครับ
ครับ
นั่นนั่นนี่แน่อ่าเอาแค่นี้แหละ
ครับปู ครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ เอาครับเลขปู่ธุดงค์แหล่งใหม่เนาะครับ
ครับ
เพิ่นก็ให้มาเป็นงวด 31 กรกฎาคม2566เนาะครับ
เม็ดเดียว
ครับ บน 604เนาะครับหรือสิจับมาเล่น
ครับ
60 64 04เนาะครับ
ครับ
ส่วนล่างเพิ่นให้มาเน้นๆแม่นแม่นๆเลยเนาะครับ 82 ครับผม
ครับ เอา
ครับครับเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับ
ครับ
เพื่อได้เลขได้ลาภมันหมานนำกันเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบหกครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ